สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะอ่า ทั้งรวมจับคู่แล้วก็สายวิ่งสายรูดในสูตรเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าก่อนไปรับชมเนาะแอดก็ มาแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาตามนี้เลยนะคะ แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะสำหรับห้องพนิดานะคะ สำหรับห้องพนิดา เปิดใหม่ สำหรับท่านที่มานะคะ อ่าให้เข้าฟรีวันที่สิบ สิบถึงสามสิบเอ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเนาะว่าเข้าห้องพนิดานะคะอ่าเพราะว่าแอดจะมีทั้งห้องพนิดาแล้วก็ห้องสาวบึงนะคะ อ่าห้องนี้เปิดใหม่ให้เข้าฟรีถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะอ่าถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ตามนี้นะคะ อ่าต่อที่ฮานอยเนาะฮานอยนะคะ ก่อนไปรับชมเราจะมาดูผลกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าผลของวันที่เก้ากันก่อนนะคะ ค่อยดูของวันที่สิบเนาะ อ่าเดี๋ยวในกลุ่มแอดก็จะให้แนวทางเลขธูปอ่าเหมือนห้องใหญ่นะคะ อาจะให้แนวทางเลขธูปเช่นกันเนาะแต่ว่า อ่าธูปจะคนละเลขธูปนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูผลกันนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะศูนย์ ห้า เจ็ดเนาะอ่าห้า เจ็ดแอดก็ไม่มีเนาะตารางตัวเด่นห้ามานะคะส่วนล่างสอง เก้านะคะพี่น้องจ๋า สองมาเก้ามาเนาะอันนี้เข้าตารางนะคะอ่าตารางแอดก็ไม่ได้จับออกมาให้ทุกตัวนะคะ ส่วนในนอยพิเศษเนาะศูนย์ หก ศูนย์ล่างสี่ ห้านะคะ สี่ ห้า ห้า สี่เข้าตารางเช่นกันนะคะ อ่ะ ตัวเด่นที่แอดให้วิ่งรูดนะคะให้วิ่งรูดที่หกฟันที่หกถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็จะได้หกศูนย์เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ แล้วก็ปกติเนาะสอง เก้า ห้านะคะ สอง เก้า ห้า เก้า ห้าตารางมานะคะพี่น้องจ๋าเก้า ห้าเข้าตารางนะคะสอง เก้า ห้ามาทั้งสามตัวเลยนะคะ ส่วนล่างสาม สี่เนาะดูวิ่งรูดที่สามนะคะวิ่งรูดที่สามแต่แอดจับออกมาแค่นี้เนาะสาม สี่มาเข้าตารางนะคะ สาม สี่เข้าตารางนะคะ ส่วนในนอย วี ไอ พี นะคะสี่ สี่ แปด สี่ แปดเข้าในชุดกันนะคะส่วนล่างสาม เจ็ดแอดก็หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋า อ่าตารางมานะคะตารางมา สอง เก้า สี่ ห้า อ่าหก ศูนย์นี่หกนี่ก็คือถ้าใครนำไปวิ่งเนาะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะสำหรับอ่าวิ่งรูดที่หกกับสาม สามก็มาทั้งสองหน่อยนะคะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดเนาะก็จะได้ทั้งสาม สี่แล้วก็สาม เจ็ดนะคะ ส่วนตารางแอดนะคะสองเก้าห้าตารางแตกสามตัวนะคะส่วนตัวที่แอดจับคู่ตัวที่แอดเจาะมาอ่ามาแค่คู่เดียวเนาะพี่น้องจ๋าสี่แปดนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าแนวทางไม่หลายตัวนะคะแนวทางพยายามคัดให้น้อยที่สุดแล้วนะคะ อ่าแนวทางก็ เข้าทุกวันนะคะบางทีแอดจับไม่คู่ไม่เข้าเข้าประมาณคู่เดียวแบบนี้พี่ๆสามารถพี่ๆจับในตารางเข้านะคะ อ่ะมาตามต่อกันเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวในห้องแอดก็จะคัดให้อีกนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวหน้าช่องก็จะ อ่าปรับสูตรใหม่ด้วยนะคะ อ่ะไปตามต่อกันของวันที่สิบกันก่อนเนาะ สามารถทักทายพูดคุยได้เด้อพี่น้องจ๋า อย่าแอบมองฉันอยู่นะคะพูดคุยทักทายคอมเมนต์ได้นะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะไปกันต่อนะคะสำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้ ตารางตัวเด่นในวันนี้แอดก็จะมีสองนะคะมีศูนย์มีหก หกหรือเก้านะคะพี่น้องจ๋า หนึ่ง เจ็ด สามนะคะอ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ วิ่งรูดที่สองนะคะวิ่งรูดที่สองกับหก อ่าวิ่งรูดที่สองกับหก แอดฟันที่สองนะคะ ฟันที่สองเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ จับคู่ก็จะมีสองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเจ็ดอ่ะแนวทางจะมีเพิ่มมานะคะ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะสำหรับในชุดกันนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด อ่า แล้วก็ สาม เจ็ดนะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะเน้นไปสองหนึ่ง สองหก สองหกหรือสองเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวตัวเดียวกันนะคะแอดก็เขียนไว้ให้เนาะ หกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่ง หกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนในชุดกันเนาะในชุดกันแอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์แล้วก็สามเจ็ดนะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เช่นกันเนาะถ้าไม่ชอบเป็นหกหกก็กลับหัวเป็นเก้าเก้าก็ได้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภทุกๆวันเลยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะอย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ โปรโมชั่นช่วงนี้วันที่สิบถึงสามสิบเอ็ด นะคะ อ่าแอดไลน์มาแล้วแจ้งแอดด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะอ่ะ ตามนี้นะคะ สนใจทักทายได้นะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ